ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วตอนเช้านะฮะ วันนี้ตื่นมาอากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะฮะ เปิดดู พี เอ็ม สองจุดห้า ในแอปชื่อ Air โฟร์ Thai นะ ผมแนะนำนะฮะสำหรับคนที่ปั่นอยู่ ในโซนที่ มีอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แนะนำแอป Air โฟร์ Thai ก็คือแอปชื่อ Air โฟร์ Thai เอ ไอ อาร์ ฮะ เลขสี่ แล้วก็ ที เอช เอ ไอ ลองเสิร์ชดูในใน เขาเรียกไอใน ของ Google หรือว่าของ Android ก็ได้ ไอ้ตรงที่เราจะติดตั้งแอปนะฮะใน App Store นะฮะ ก็โหลดขึ้นมา แอปเขาก็จะมีบอกว่า แถวแถวบริเวณที่เราอยู่นะ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือ พี เอ็ม โดยรวมเท่าไหร่นะ เขาก็จะแบ่งเป็นสีตั้งแต่สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดง สีแดงนี่คือคือคืออันตรายนะเขา ถ้าเป็นไม่ได้ก็หลีกเลี่ยง วันนี้เปิดมาก็เป็นสี เหลืองเอ้สีสีเหลืองนะฮะใช่ใช่ เขาก็เขียนไว้ประมาณห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะฮะก็ ก็ทับก็ปั่นได้ปกตินะฮะ <coughs> ถ้าเกิดมันขึ้นสีส้มอย่างเงี้ยมันบางทีผมก็ไม่ปั่นหรือถ้าสีแดงก็หยุดปั่นไปเลยนะฮะ ก็แนะนำแอปนี้ไว้นะวันนี้ปั่นไปปั่นมาก็นึกขึ้นมาได้เรื่องหนึ่งนะครับสำหรับนักปั่นมือใหม่ก็คือเวลาเราปั่นแล้วยางมันจะชอบ ชอบแตกนะฮะ บางทีถ้าเราไปหลายคนก็ไม่มีปัญหาแล้วก็เราไปบางทีเพื่อนเรามีเขาก็แบ่งให้แล้วก็ช่วยเรา เปลี่ยนแล้วก็ปั่นกลับถึงบ้านได้แต่ว่าผมสังเกตว่าบางคนที่หัดปั่นใหม่ๆอ่ะ เวลาออกมาเราชวนออกมาก็จะไม่มีอะไรเลยนอกจากจักรยานนะฮะ พอมาแล้วถ้าเกิดยางมันรั่วอย่างเงี้ย สิ่งที่ที่ทำก็คือต้องให้คนอื่นช่วยนะฮะอาจจะ คนอื่นอาจจะมีไอ้แผ่นปะก็เอามาปะมีปั๊มลมก็สูบลมเสร็จก็ไปกันได้ต่อแต่ว่าถ้าเราไปคนเดียวฮะก็คืออยากจะแนะนำให้เรามีไอ้พวกอะไหล่ที่ใช้ ในการแก้ปัญหายางแตกติดไว้นะฮะ อย่างเมื่อก่อนผมปั่นเสือภูเขาเนี่ยเสือภูเขามันจะไม่ค่อย ผมปั่นมาหลายปีก็ไม่มีแตกเพราะว่าเสือภูเขาคือยางมันจะมีดอกแล้วก็ดอกดอกมันจะสูงใช่ไหมฮะ พอดอกสูงดอกหนาเนี่ยเวลามันเจอพวก เศษด้วนเล็กๆส่วนมากมันก็จะไม่สามารถที่จะตำเข้าทะลุยางยางยางนอกเข้ามาทำให้ยางในรั่วได้นะฮะปัญหามันก็จะไม่ค่อยเกิดแต่ว่าปกติก็จะสแปร์ยางในไว้เวลาปั่นเวลาเราปั่นเสือภูเขาเราก็เอายางในเสือภูเขาใส่มาเวลาเราปั่นเสือหมอบ เราก็เอายางในเสือหมอบใส่มานะฮะอันนี้ก็แนะนำไว้นะครับเพราะว่า บางทีเวลาเราปั่นเนี่ยเราก็มีสเกจดวลไว้ว่าเราปั่นสองชั่วโมงหลังจากนั้นเราจะไปทำธุระอย่างอื่นบางทีถ้าเจอยางแตกมาแล้วเราไม่ ไม่มีอุปกรณ์พวกนี้มันจะทำให้เราเสียเวลานะฮะอย่างผมปั่นเสือ เสือหมอบเนี่ยเคยเจอ บางที มันแตกวันหนึ่งสองครั้งสองสองครั้งเลยปั่นแค่ห้าสิบกิโลปั่นปั่นไปยางหลังแตกเอาเปลี่ยนไปยางหน้าแตกอีกนะฮะ ก็ก็ต้องมีต้องต้องคิดถึงเรื่องนี้ไว้เวลาเราเราจะไปปั่นนะฮะ อย่างเคสที่มันมัน แรงๆก็คือผมเคยโดนแบบเศษเหล็กมันตัด ตัดไอ้ขอบหน้ายางไปเลยนะฮะตอนนั้นก็ พอดีปั่นไปแล้วเจอฝรั่งเขาก็บอกว่าให้เอาแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบหรือแบงค์ร้อยก็ได้ลองลอง ลองยางในไว้แล้วก็ เอายาง แล้วก็เปลี่ยนยางในใหม่ก็พอจะปั่นกลับไปถึงบ้านได้เพราะว่าแบงค์มันเหนียวแต่สำหรับในเคสที่ยางมันแตกนะฮะ ได้ยางมันรั่วนะต้องใช้คำว่ายางมันรั่วเพราะมันโดนต่ำนะบางที เมื่อก่อนผมเคยใช้ชุดปั่นไอ้ชุดชุดชุดปะบางทีเวลาเราปะแล้วเนี่ยมันด้วยด้วยยางในของเสือหมอบที่มันมันเล็ก diameter มันเล็กแล้วเวลาเราเรา สูบลม เข้าไปมันจะโค้งนะบางทีมันทำให้มันง่ายต่อการ รั่วถ้าเราปะ บางทีเคยเจอคือเราปั่นไปพอเราเจอยางรั่วเราก็ถอดออกมาเราก็ปะ ปะเสร็จมันก็ใช้ได้แต่มันก็ซึมมาปั่นไปสักสิบกิโลสิบห้ากิโลมันก็ ยางมันอ่อนอีกนะฮะพอยางอ่อนมันทำให้เราต้อง เสียงรถมา พอยางอ่อนมันทำให้เราต้องจอดแล้วก็ต้องสูบลมนะฮะสูบลมไปปั่นไปบางทีมันก็เหนื่อยหลังๆผมก็เลยใช้ ยางสำรองเลยนะฮะเวลาเราปั่นเราก็จะมีชุดที่ใส่กระป๋องเนี่ย กระป๋องนี้จริงๆแล้วมันมีขายร้อยกว่าบาทใน Lazada ฮะเราถ้าเราไม่อยากจะใส่ตรงไอ้กระเป๋าหลังของเสื้อแล้วก็ซื้อกระป๋องนี้มาแล้วก็เสียบกับไอ้ตัว ไอ้ที่ ที่เสียบ ไอ้กระปุกน้ำฮะเพราะถ้าเป็นเสือหมอบมันจะมีสองอันใช่ไหม ก็เราก็เสียบไอ้นี้ไว้อันหนึ่งนะฮะมันก็จะทำให้แบบมันไม่เกะกะเวลาเราปั่นนะฮะ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ว่าเขา search ใช้คำ search ว่าอะไรหาใน Lazada เผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะ แต่สิ่งที่ผมมีก็คือ ยางในฮะ ก็คือยางในแล้วก็ถอดจากกล่องมันแล้วก็เอามาใส่ถุงไว้นะพื้นที่มันจะได้เล็กแล้วก็ใส่ไว้นะฮะ อีกตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็คือ ก็ใช้ ก็มีเป็นสูบลมตัวเล็กๆนะฮะอันนี้จะซื้อมาร้อยกว่าบาท ถ้าดูเป็นให้มันเป็นอลูมิเนียมมันจะทนหน่อยนะฮะแล้วก็แรงอัดมันก็ใช้ใช้ได้นะฮะก็ test มาหลายครั้งแล้วตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือที่ ตรงนี้มันเป็นตัวแท่งงัดยางนะฮะมันก็มีอยู่สามแท่งแต่ปกติมีอยู่สองแท่งก็ก็ก็งัดออกนะฮะ อันนี้ก็แนะนำไว้สำหรับ นักปั่นมือใหม่นะฮะสำหรับนักปั่นมือเก่าคงจะไม่แนะนำเพราะว่าคนที่ปั่นมานานแล้วเขามีประสบการณ์นะฮะเขาคงจะซื้อติดรถไปเรียบร้อยของดีกว่าของของผมอีกนะฮะที่เขามีนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะก็แนะนำไว้นะฮะ จริงๆวันนี้ว่าจะไม่ ไม่ไม่อัดคลิปอัพแล้วแต่ว่าบางทีมันก็มีเรื่องก็ก็อยากจะ คุยให้คนที่ปั่นใหม่ๆได้ฟังกันนะผมทำไอ้ตัวนี้ทำทำคลิป ขึ้นมาเลยบางคนอาจจะคิดว่าอย่างโน้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรก็คือเราปั่นจักรยานนะบางทีเรามีอะไรที่เรารู้ เราก็จะแชร์ให้คนที่ ที่เขาไม่รู้ได้รู้นะฮะเพื่อที่จะให้คน ได้มาปั่นกันเยอะๆนะผมดีใจเวลาผมปั่นไปแล้วผมก็เจอนักปั่นคนอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่นะฮะผมก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพอะไรนะฮะเราก็ปั่นวัตถุประสงค์ก็เพื่อออกกำลังกายให้ร่างกายมันแข็งแรงนะฮะ ก็ประมาณนี้บางทีมีคอมเมนต์ ผมก็เคยเจอบางทีมีคอมเมนต์แรงๆบางทีผมพูดไปแบบ หาว่าเรา แค่เรียกอะไรไม่มีหลักการไม่มีอะไรเงี้ยก็ก็น้อมรับทุกทุกทุกคอมเมนต์นะฮะก็ก็ไม่ได้ว่าผมก็เปิดให้คอมเมนต์แต่ว่าบางที ก็เรียกประสบการณ์แล้วว่าไอ้สิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราเราพบผ่านมามันอาจจะไม่เหมือนกันนะสำหรับคนที่เป็นมืออาชีพแล้วก็เขาก็ไปอีกระดับหนึ่งแต่ว่าเราเป็นพวกนักปั่นใหม่ๆฮะ เราก็อยากจะแนะนำให้คนที่ที่ที่ปั่นด้วยกันอย่างเงี้ยได้รับรู้นะฮะผมก็มีวัตถุประสงค์แค่นี้นะฮะ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ